อ๋อ กูต้องเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องช่วงแรกก่อนมั้ง
เอ้า
เอ้ย Montana Big Sky Country เมื่อไหร่กูจะข้ามได้กูอยากเล่นเกมนั้นมากเลย Chase เอฟ พี เอส อะมันเป็นเกมฝั่งลุงที่ถือปืนยิงกันสองฝั่งอะ
อ๋อ
เห็นเซเลสโซซิโลแล้วกูนึกถึงอะไร กูนึกถึงในเทปนั้นไม่มีอะไรอยู่เลย มีแต่ Among Us เขย่าตูดนานสามชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่ Among Us ไอ้เหี้ยบังบูไอ้สัตว์
เออมึงก็
เฮ้ยกดเมาส์กลางประโยชน์นะไม่สิกดเมาส์กลางประโยชน์นะไม่สิลูก เมาส์กลางกูพังไอ้เหี้ยทำลายอสังหาริมทรัพย์ของพวกลัทธิซะ
อสังหาริมทรัพย์ อืมกรอบ ตอนนี้กูจ้างมันไม่ได้มันมันเป็นอะไรไม่รู้อะให้ยิงทิ้งแม่ง
Missile launcher
อุ้ย
ต่อยกูของคนพ่อมึง
เริ่มมาก็ต่อยกันเลย
ถีบแม่งเลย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 ไอ้ยาแล้วเริ่มมามีเกาะเต็มทั้งคู่แต่มึงเสือกต่อยกันได้เกาะพัง ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ฮาแล้วเว้ย แล้วกูขับลงน้ำทำไม
ขับเพี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยเอาตีนออกกูมองไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวะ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 เอาของเอาของ
ไหนไหนไหน ยิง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 
เอาน้องกูเอา เหี้ยดิ เหี้ยกูอ่านว่า ไอ้เหี้ยนี่โดนเราชนหัวทิ่มเลย ไปเอามันตายไปแล้วเหรอวะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอามาใช้แรงเครื่องสุดท้ายที่มีชนมึงกระเด็นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สัตว์
คำถามต่อไปคือเราจะเอารถที่ไหนไป
อีกแล้วเหรอวะแบบนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยนี่นี่รถกระบะ เฮ้ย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 
เฮ้ยรถกูปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อลองปืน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 กูจะไม่เอาอ่าการกระทำอัน silly silly ของกูไปเอาไปต่อยถังแก๊สอีกแล้วนะไม่เอาแล้วมันระเบิด
ไอ้เนี่ยเอาเอาทอดไปจีถังแก๊สมันก็ติดขอบจอกูอยู่อย่างเงี้ยแล้วกูเผลอปาระเบิด
กูได้ยินเสียงระเบิด
พี่
อะไรกูตายแน่เลย
ไม่ไม่มึงมึง
โอ้ยอย่ารถลงน้ำ เฮ้ยเอาแล้วรถรถกูฟังปุ่มอยู่เอาอีกแล้วเหรอ
ยังไม่มีเฮ้ยพี่บอมพี่บอมดูนี่ดูนี่ดูนี่โกมิน
ไปจะ
อัมวันไน
มาไอ้พวกเวนออกมาได้แล้ว มึงเรียกถึงพระเจ้าใช่ไหมพวกกูมาช่วยมึงแต่มึงเรียกถึงพระเจ้าใช่ไหมมึงก็มาอยู่กับพระเจ้าของมึงไปไอ้เหี้ยตายซะ
โอ้ยดิบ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 
เอาทุกตัวไอ้เหี้ยเอาทุกตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ รถเกือบเหยียบหัวกู
กูจำได้ว่าเกมที่นี่มันทำแบบนี้ได้ปะวะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย God damn it
โอ้ย
มันไม่ยอมคุยกับกูอะ
ต้องถีบสักทีถึงจะคุยด้วย
ฟาด
บอส
เร็ว
<laughs> Do you want it what you know
ไอ้
มันเสียงดัง เฮ้ยไอ้เฮียนี่
นี่ก็ชนจังเลย
แหวะให้หมดแหวะให้หมดแหวะให้หมด
สวัสดีครับ
Somebody get me the fuck out of here เฮ้ยบุญลุกขึ้นมาได้แล้วบุญลุกขึ้นมาได้แล้วมันไปแล้วแล้วดูมันนั่งคุยกับกูในพุ่มไม้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชายจาก Fortnite โอ้ย เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ถอยที่ดิมึง
เป็น
เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
Somebody help me เฮ้ยไม่กล้ามาทำเหี้ยอะไร
มันจะขึ้นรถหนี
มันหนีไม่ดีมันเป็นประชาชนไอ้เหี้ยพวกเราจะทำการเล่นเหมือน Call of Duty Modern Warfare สาม
มันเห็นละ
เฮ้ยมึงจะยิงถังระเบิดใส่กูเหรอ แม่เย็นเอ้ย
แม่กูไม่ได้ยิงกูจะปาระเบิดใส่
อ้อ เหี้ยศัตรูเกมนี้แม่งเฮ้ยหมาข้างหลังน้อง
ว้า
บอลลิเคทอัพ
สัตว์
อันเดียววาสลีนของจริงเฮ้ยแล้วมึงใส่ชุด Assassin's Creed ทำเหี้ยอะไรแล้วมึงดูกู
ไอ้เหี้ยวัดตัวดำ
มาดิวะเหี้ยกูก็พาคีมือสังหารเหมือนกันวะ
ไอ้สัสกีชาโด
ไอ้ยี่ชาโด กัน มีตัวแบบตัวเอกตัวหญิงกับตัวเอกตัวผู้ชายกับ Assassin's Creed Shadow เนี่ยพวกมึงกับกูเล่นแล้วเนี่ย อ๋อ คุณรักอ๋อเอาเอา
เอาเอา เอาแล้วมากลับไปนั่งเอา
เอา
เอาอะไรวะ
เฮ้ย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 
เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียว
in conflict เหี้ยอะไรล่ะมันไปหมดแล้วมึงก็ไม่คุยกับกูสักทีอีห่าบาบาบากูจ้างมันแล้วเราจะได้มีเกม Assassin's Creed ไปเพิ่มเรื่องทะเลถลายได้ละ เฮ้ยเฮ้ยกล้องกูล็อก
เอา
Welcome to the place โอ้ยเหี้ยแสงแสงสีเสียงกลิ่นมาครบเลย
ไป
มีออฟฟิศนี่ไงพวกกูเป็นเด Assassin's Creed ของจริงเอาตรงป่ะกูว่าอีเนี่ยมันหลอกเรามาฆ่าตัวตายแต่เราเสือกแข็งไม่ตายไง
เออ
โอ้ยชิบหายระเบิดระเบิดระเบิดกูปาผิดกูปาผิด
โอ๊ย แม่งเปลี่ยนไปข้างล่างเลยอืมทีม โอ๊ย
แล้วมันหายไปเลย สัตว์นรก
เออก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 ู
ไอ้นี่มันนี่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  เอาเอามันทำไอ้นี่โอ๊ย
อะ
อย่าอย่ายิงอย่ายิง ไอ้เหี้ยเข่าเข้ากับเข่าเข้าข้าง มึงทำให้กูกลัวไม่ได้หรอกเว้ยได้ดิเพราะกูเป็นคนผิวสียังไงล่ะ
มันทำไม่ได้แล้วเหรอกระทืบคนแล้วแบบมันลุกขึ้นอะ
ไอ้เหี้ยนี่น่าสงสารชิบหายเลยนอนนอนอยู่ดีๆตายไม่เป็นไรเดี๋ยวกูชาวภารกิจมันเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้มึงวิ่งมาดูดิมึงเห็นขาวมันลงไปในรูในนั้นปะ
เออ โอ้ยตลกเหรอ
พอสมควร กูนึกถึงตอนที่มึงเขาไอ้ ลบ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 
ลบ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 
ลบลบ
Lady hear me tonight
โอ้ my god โอ้ยเหี้ยท้ายรถแม่งพุ่งใส่หน้ากู ไอ้มันขโมยปืนไปวะ
พี่พี่หลัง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 
โอ้ยเหี้ยใบสันนี่นี่เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเทระเบิดกู มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะสรุปกูกับมึงเด้งออกจากรถเลย พอข้าพวกเอ้ยอะไรวะน่ะอ๋อเลนฟอนเมนต์ ใครมาทำยี่อะไรหลังรถกู
มึงชนกวาง
โอ้ยปาผิดปาผิดปาผิด
เฮ้ ย พี่กูอย่ายุ่งอีดอก
ไอ้กูมาต่อยหัวทิ่มเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยแต่หัวแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู ชิคานโก โอ้ย ไอ้เหี้ยดิ
ก็ไม่คิดว่ามันจะระเบิด โอ้ยโอ้ยมันกัดกู
หมดแม็กเลยสัตว์
โอ้ย
กูว่าแล้วรู้ว่าที่เมื่อกี้ที่กูทำคืออะไร
ทำอะไร
กูเห็นถังน้ำมันอะมันเป็นถังเล็กๆแดงๆเนี่ยแต่กูเห็นถังน้ำมันแล้วกูก็ลองยิงดูให้มันระเบิดวะ นั่นแหละก็ได้คำตอบแล้วเฮ้ยซอ
ตุ้ม เฮ้ย
Let your bee go to your phone
Oh hell no your ass we can jigsaw โอ้ย
สัตว์นรกเอ้ยกูสามมือคิวมันได้เหมือนคิดไอ้ยิงใส่กูจังแม่เย็ด
มึงเห็นแมนออนไฟปะ เฮ
เฮ้
้
ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคนคนขับรถมาแล้วตัดหน้ารถไอ้เหี้ยมึงต้องโดนอย่างเงี้ย วิ่งออกมาได้ไอ้ควายไม่ดูตาม้าตาเรือ
สัตว์กูไปเอาผิดกูไปเอาไปตกปลา
วายเอ้ยอีป้านี่ดีกว่าที่มึงกับกูเอาส้นตีนทีมมันจะไปพูดอะ
โอ้ย
แล้วแล้วน้องไม่วิ่งแบบวนเลยแบบอ้าร้อนร้อน เหี้ย Assassin's Creed ห้านี่มันโหดจริงๆ
เอสซีกีนะ เฮ้ยเขาเขาเขา
เฮ้ยกูกดผิดอ้า กูกด
อะไรวะ
กูกดผิด
เอ้าเอ้าตกน้ำกูชุบไม่ได้มึงตายเลย เอ้าเอาเมื่อกี้มันทำไมเอาให้
โอ้ มีมาเสียการควบคุมแล้วมึงแบบอ้า
มึงอีกแล้วเหรอ
หลบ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 จูกล้อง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 เกมยี่นี่กูจะเหนื่อยเพราะเล่นเล่นไปขำไปนี่แหละไอ้เหี้ย
แต่ว่ารอบนี้เราจะเล่นจบกันจริงๆใช่ไหม
จบแหละให้มันค้างมานานแล้วตั้งแต่เกมมันออกกูยังไม่เล่นเล่นให้มันจบจบสักที
สกัง อ๋อ
สัก
สกังหมุน
สักครั้ง มันไม่ตายได้ยังไงวะ อ่าอีนี่ว่าแล้ว
อ้าว
อ้าว
โอ้
เฮ้ยลุกลุก
วางก่อนไอ้กู
Time for some serious free protection กูตื่นไปเห็นหัวนมตัวเอง
ไอ้เหี้ยนี่กูกำลังลากดูปืนอยู่ไอ้สัตว์
Far Cry ห้าไปเกมตลก
เจ้าของร้านแม่งตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มึงรัวเส้นรัวใส่มันหงายท้องเลย
กูไม่กูไม่ผิดด่า
โอ้ยเอ้ยเอ้ยพักก่อนแล้วกันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยบอสตัวแรกยังไม่ได้ชนเลยไอสัตว์มัวแต่ขับรถทิ่มชาวบ้านเลยเฮียมันเนาะ